เออสวัสดีครับ วันนี้นอสตานิวครับ ก็มาพบปะกับ เอฟ ซี ของเราอีกเช่นเคยนะครับ ในการหาค่าของความน่าจะเป็นของตลาดหุ้นฮานอยนะครับ แล้วก็ลาวสตาร์ รวมไปจนถึงตลาดดาวโจนส์ของอเมริกา วันนี้ครับผลงานนะครับ ลาวสตาร์ออกบนนะครับ บนห้าสามเก้า ล่างเจ็ดศูนย์ไปถูกสามเก้าครับ สามเก้าเก้าสาม อยู่ที่ระวังนะครับ แล้วก็ฮานอยพิเศษ ออกเก้าแปดสาม ไปถูกแปดสามครับ อยู่ในข้อมูลหกเก้าครับ ที่ดูที่รุ่นหน้าจอคือแปดสามครับ ประกบคู่ก็แปดสามนี่ครับ ก็ถูกครับ ฮานอยปกติธรรมดาครับ ออกสี่หกเก้าล่างหนึ่งเก้าครับ ไปถูกอยู่ในข้อมูลแปดสามรุ่นหน้าจอครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งมาตัวแรกเลย ประกบคู่ก็ได้หนึ่งเก้าครับ นี่ครับหนึ่งเก้าเก้าหนึ่ง วี ไอ พี ครับ ไปออกหกเจ็ดสอง อยู่ในข้อมูลแปดสามครับนี่คือเจ็ดสอง นี่ครับเจ็ดสองแปดอยู่นี่นี่ครับโดนเจ็ดสองครับ ล่างสี่สองครับ ก็ไปถูกสี่สองอีก ติดกันลงมานะครับเจ็ดสองกับสี่สอง ซึ่งอยู่ในข้อมูลรุ่นหน้าจอตรงนี้ เจ็ดสองสี่สองครับ แล้วก็ดัชนีดาวโจนส์ของอเมริกาครับ ดาวโจนส์ธรรมดาครับ หกเก้าเก้าสามสอง ก็ไปโดนสามสองครับ อยู่ในข้อมูลแปดสาม คู่สุดท้ายครับ นี่ครับสามสอง สรุปแล้วครับวันนี้ครับ นอสตานิว ครับ ตั้งแต่ลาวสตาร์ลงมาครับ ตั้งแต่ตาลาวสตาร์ ลาวสตาร์หนึ่งประตูสองประตูฮานอยพิเศษ สามประตูฮานอยปกติธรรมดาสี่ประตูห้าประตูฮานอยพีหกประตู กับ ตลาดดาวโจนส์ของอเมริกาวันนี้ถูกหกประตูครับทั้งหมด นี่คือที่มาของตัวเลขที่ผมอธิบายไปคลิปเมื่อวานนี้ครับ ผมบอกว่าเอาเก้าสามแปดมันต้องมา สุดท้ายมันก็ใช่จริงๆครับ อย่างลาวสตาร์ก็ไปออกสามเก้าก็ติดสามทั้งสามทั้งเก้าครับ เอ่อฮานอยพิเศษก็ออกแปดสาม เก้าแปดสามออกทั้งสามตัวเลยครับ ฮานอยปกติธรรมดาออกหนึ่งเก้าก็ไปติดเก้าครับ ฮานอย วี ไอ พี เจ็ดสองไม่ติด สี่สองไม่ติด ไม่ติดเก้าติดสามแต่ตลาดดาวโจนส์ครับออกเก้าเก้าติดเก้า สามสองก็ติดสามครับ นี่คือผลงานวันนี้ครับ แล้ววันพรุ่งนี้ล่ะครับ วันที่แปด นะครับ ดูวันที่แปดครับ แนวโน้มจะเป็นอย่างไร ดูวันที่แปดแนวโน้มจะเป็นอย่างไรครับ แนวโน้มวันที่แปดนะครับ ในวันที่แปด ตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ลุ้นหน้าจอ สองสอง สองสองก็คือข้อมูล เลขล่างของฮานอยปกติธรรมดา ครับสองสอง สองสองนี้เลข สี่เจ็ดสอง สี่สี่ศูนย์ สี่เจ็ดสอง สี่ คือข้อมูลของเลขสองสองนะครับ คือข้อมูลของเลขล่างสองสองของฮานอยพิเศษนะครับ เลขหน้ารุ่นหน้าจอเหล่านี้จะไปออกวันพรุ่งนี้นะครับ ต่อมาครับหนึ่งเก้าครับ ฮานอยปกติธรรมดาข้อมูลเลขล่างหนึ่งเก้า นี่ครับเลขรุ่นหน้าจอหนึ่งเก้าคือสี่สามแปดศูนย์ หกสามเก้าสองสองสาม นะครับต่อไป ฮานอย วี ไอ พี หกเจ็ดสอง สี่สองล่าง สี่สองล่างครับข้อมูลสี่สองคือ สี่ หกสี่เก้าเก้าสองสามศูนย์เจ็ดสองสี่ ลุ้นหน้าจอทุกข้อมูลสวยมากเลย ลุ้นหน้าจอทุกข้อมูลสวยจริงๆครับ ยอมรับว่าสวยมาก แต่มันจะออกหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เหมือนกัน ยังไม่สามารถที่จะรู้ได้ เพียงแต่การคาดเดาว่า เพียงแต่การคาดเดาว่าเลขติด เก้าสามแปด นี่ครับ หวยเลขติด เก้าสามแปด เลขเก้าเลขสามเลขแปดเป็นเลขตัวเลขที่มีอิทธิพลอยู่ในตลาดหุ้นฮานอย ออกทุกวัน นะครับ ออกทุกวัน ไม่เว้นแม้แต่วันเดียว นะครับ เพราะฉะนั้นในข้อมูลสองสอง เก้าติดเก้าติดสามติดแปดในนี้ครับไม่มีสักตัวเลย นะครับไม่มีเก้าไม่มีสามแปดติดเลยส่วนข้อมูลหนึ่งเก้าครับอ้าวมีเก้าติดครับมีสามติดมีแปดติด ระวังมันจะออกนะครับ ในข้อมูล หนึ่งเก้าครับ ส่วนสี่สอง ติดเก้าก็คือสี่เก้าเก้าสองติดสามคือสองสามสามศูนย์ นะครับ เพราะฉะนั้น ท่านจงดูดีๆท่านที่ติดตามฮานอยอยู่ในขณะนี้ครับ ท่านแคปหน้าจอไปเลยครับ แคปหน้าจอไปเลยครับ ไปเล่นเลย ในเว็บที่ถูกกฎหมายก็แล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้น ระวังเก้าแปด มันจะออก นะครับ ทำทางนี้ทางนั้นไม่สนับสนุนให้ไปเล่น หวยใต้ดินครับให้เล่นบนดิน ที่ถูกกฎหมายกันแล้วกัน นะครับ เพราะฉะนั้น เลขเก้าเลขสามเลขแปด จึงเป็นตัวเลขที่นะครับ ที่อยู่ในตลาดหุ้นฮานอย ทุกวัน หมุนวนไปเวียนมาอยู่แหละครับ ไม่ไปไหน เพราะฉะนั้น ถ้าท่านจะพูดว่าเอ้าถ้าอาจารย์รู้ขนาดนั้นทำไมไม่เอาสามเอาแปดประกบคู่เล่นเลย มันเล่นได้ครับแต่ว่ามันขาดทุนครับ อย่างเก้านี่ไปกลับมันเท่าไหร่มันก็ไปยี่สิบตัวแล้วครับ สามก็ไปกลับก็เท่าไหร่ยี่สิบตัว แปดไปกลับเท่าไหร่กับยี่สิบตัว ยี่สิบตัวสามครั้งก็หกสิบบนคูณล่างก็ร้อยยี่สิบ บาทหนึ่งได้แค่เก้าสิบขาดทุนเกือบสี่สิบบาทไม่คุ้ม มาเอาที่ลุ้นหน้าจอของนอสตาร์นิวไปเล่นเลย แล้วท่านจะโชคดีแต่มีข้อข้อแม้ว่าถูกแล้วเลิกเลยครับอย่าเล่น ถ้าท่านเล่นท่านจะเสียใจ นะครับ ทำไมถึงเสียใจ ถ้ามันหลุดขึ้นมาครับเสียใจแน่ครับ ถูกแล้วเลิกเลยครับเราต้องมีวินัยในตัวเองครับในการเล่น ไม่ใช่หลับหูหลับตาเล่นจะเอาตังค์เขาอย่างเดียวครับ อะไรอะไรมันก็ไม่แน่สักอย่าง เพราะฉะนั้น ท่านที่เข้ามาดูผมนะครับเข้ามาดูคลิป ของ YouTube นอสตาร์นิว ก็ขอความกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วย นะครับ อยากถูกหวยทุกวันครับ มาดูคลิปนอสตาร์นิว ล็อกฮานอย ล็อกลาวสตาร์ล็อก ตลาดดาวโจนส์ของอเมริกา พี่น้อง ครับสมาชิก เอฟ ซี ที่อยู่ต่างแดนครับอยู่ต่างประเทศ ถ้าท่านศรัทธาก็เล่นเลยครับ ถูกครับวันนี้โดนห้าประตูครับ อันพวกนี้มันก็คงถูกอีกแล้วครับก็คงถูกเหมือนเดิมแหละครับ เพราะฉะนั้นท่านถูกท่านได้ตังค์ออกไปเอาไปใช้เลยครับ ไม่ต้องไม้แบ่งหาผมหรอก ผมขออย่างเดียวคือขอยอดติดตามยอดไลค์ยอดแชร์ เพราะว่าผมจะได้อยู่กับท่านนานๆ นะครับ สุดท้ายนี้ครับขอให้ท่านโชคดีครับสวัสดีครับ